ไม้อ่อน บทที่หกสิบสาม จินดาราพยายามดึงจริกาให้หันมาทางหล่อนแต่จริกาขืนตัวแข็งคอเอาไว้จินดาราออกจะขัดใจขึ้นมานิดหน่อยจึงลุกขึ้นก้าวข้ามปลายเท้าน้องสาวมานั่งบนขอบเตียงตรงหน้าจริกาทว่าจริกาก็ไม่ยอมเปิดท่อนแขนออกจากการปิดบังหน้าและดวงตา เป็นอะไรไปน่ะคุณกลางอยู่ๆก็ร้องไห้ถามว่าเป็นอะไรก็ไม่บอกเพราะว่าคิดถึงคุณยาย ประโยคท้ายทำเสียงขันขันจริกาไม่ยอมขบขันไปด้วยหล่อนเปิดท่อนแขนออกจากดวงตาจ้องหน้าจินดาราอย่างโกรธโกรธ อย่ามาพูดประชดประชันหนูหน่อยเลย อ้าวหาว่าประชดซะอีกคุณกลางนี่ชอบกล ใช่สิหนูมันคนชอบกลไม่ดีวิเศษเหมือนพี่จินนี่ จินดารามองดูน้องสาวอายุยี่สิบอย่างประหลาดใจก่อนๆนี้เคยพบปะกันบ้างเพียงห่างๆดูทำท่าเป็นสาวงามหยิ่งนิดๆจะพูดจะจามีจังหวะจะโคนมีมาดที่คุณยายอบรมให้ตกแต่งให้สมกับเป็นกุลสตรีแต่เมื่อมีโอกาสใกล้ชิดกับจริกานานเข้าเพิ่งรู้สึกว่าน้องสาวของหล่อนนั้นดีแต่ท่าเท่านั้นเองจริกานั้นยังมีอารมณ์เด็กมากมากเกินไปด้วยซ้ำ นอกจากนั้นอารมณ์ของหล่อนยังปรวนแปรง่ายจนไม่อาจเดาได้ถูก หรือจะเป็นเพราะหล่อนอยู่ใกล้คนที่มีอารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอยอย่างคุณยายเล็กจนกระทั่งหล่อนพลอยมีอารมณ์แบบเดียวกับคุณยายเล็กไปด้วยก็ไม่รู้ คุณยายเล็กผู้ซึ่งเมื่อจริกายังเด็กอยู่หากซุกซนในยามที่คุณยายมีอารมณ์ดีคุณยายก็จะหัวเราะอย่างขบขัน แต่ว่าถ้าเกิดซุกซนในกรณีเดียวกันแต่ในยามที่คุณยายอารมณ์เสีย คุณยายก็จะจับตัวอบรมดุว่าแบบผู้ดีซึ่งบางทีก็เจ็บแสบจนเด็กอายุ แปดเก้า ขวบถึงน้ำตาร่วง ใจหนึ่งรำคาญน้องแต่อีกใจหนึ่งก็สงสาร สงสัยด้วยหรือกัสนะจะไปล่วงเกินอะไรคุณกลางเข้ากัสนะเป็นผู้ชายเพียงความขรึมและท่าทีไม่แยแสผู้หญิงของเขาไม่ได้เป็นสิ่งรับประกันว่าเขาจะต้องเป็นคนดีคุณกลางเป็นคนสวยน่ารักบางทีความใกล้ชิดอาจทำให้เขาอดกลั้นความเป็นผู้ชายเอาไว้ไม่ได้ จินดารารู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาในใจหล่อนกลั้นหายใจนิดหน่อยสะกดความรู้สึกผิดปกตินั้น จับไหล่จับคางจริกาให้หันมามองดูหล่อนจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของจริกาถามตรงๆว่า กัสนะล่วงเกินอะไรคุณกลางหรือเปล่าน่ะ หน้าจริกาแปรเปลี่ยนไปจากเดิมทันทีจินดารารู้สึกว่ามีพิรุธแน่ๆหล่อนถามซ้ำว่า กัสนะทำอะไรคุณกลางบอกพี่มาตามตรงพี่จะได้ไปลากเอาตัวมา คราวนี้จริกาสะบัดตัวหนีปัดมือจินดาราให้หลุดจากคางหล่อนสะบัดหน้าสะบัดเสียงย้อนถามว่า พี่จินเป็นอะไรกับเขาถึงกล้าไปลากตัวเข้ามา เออน่ะลากมาได้แล้วกันขอให้รู้เถอะว่ารังแกน้องของฉัน รักน้องถึงขนาดนั้นเชียว นี่แหละนิสัยคุณยายเล็กละชอบทำเสียงประชดประชันนัก ก็ไม่รักมากมายอะไรหรอกแต่ไม่ชอบให้ใครมารังแกกัสนะเขาทำอะไรคุณกลางไหนบอกมาสิ จินดาราถามซ้ำด้วยเสียงคาดคั้นกว่าเดิมจริกาไม่ตอบคำถามหล่อน กลับทำเสียงเหมือนบนครึ่งปรารภ รักน้องหรือหึงก็ไม่รู้ เลือดวิ่งขึ้นหน้าจินดาราจูดทันทีผลักดันให้เกิดความโมโหขึ้นมาวูบหนึ่งแต่แล้วก็ดับได้ในทันที พูดบ้าๆแบบนี้สิดีละถึงไม่กล้าบอกเรื่องมันถึงมีเหตุผลอยู่ตอนพี่โผล่เข้ามาทำหน้าเจียมเจียมด้วยกันทั้งคู่นี่ จินดาราไม่อาจหลอกตัวเองได้เลยว่าหล่อนรู้สึกใจหายนิดๆด้วยความผิดหวังในตัวกัสนะ เกือบไปแล้วสิหล่อนเกือบหลงเชื่อเขาเต็มทั้งหัวใจไปแล้วดีแต่ว่ายังยั้งเอาไว้แค่ครึ่งครึ่งกลางกลางหล่อนทำใจให้เป็นปกติอย่างรวดเร็วกล่าวต่อไปว่า เขาก่อกวนคุณกลางจริงๆใช่ไหมดีละเรื่องแบบนี้อยู่ๆจะมาทำหลบหน้ากันไม่ได้ถึงขนาดคุณกลางร้องไห้เรื่องมันคงต้องใหญ่เหมือนกันพรุ่งนี้รู้เรื่องพรุ่งนี้ต้องรู้เรื่องคุณกลางจะเอายังไงบอกมาเลยจะได้ลากตัวมาให้ กัสนะนะกัสนะ แต่ ฮือ ว่าที่จริงถ้าเขาชอบคุณกลางคุณกลางก็ไม่เลวหรอกเพียงแต่อาจจะต้องบู๊กับคุณยายนิดหน่อยเพราะคุณยายไม่ชอบหน้ากัสนะหาว่าหน้าตาจองหอง จินดาราเกือบสะดุ้งกับเสียงของน้องสาวซึ่งแหวออกมาว่า อย่ายุ่งกับหนูได้ไหมอย่ามายุ่งกับหนูเลยพี่จิน อ้าว หนูจัดการตัวของหนูเองได้หรอกนะคุณยายไปแล้วพี่จินอย่ามาทำตัวเป็นคุณยายที่สองคอยยุ่งกับชีวิตของหนูหน่อยเลยหนูต้องการเป็นตัวของตัวเองบ้างพี่จินรู้ไหม ไม่ต้องการให้ใครมาทำเป็นแม่คอยแนะโน่นสอนนี่แม่จริงๆไม่มีก็ไม่ต้องการให้ใครมาเป็นแม่ ประโยคท้ายของจาริกากระแทกกระทัน คุณกลางวะ พูดอะไรอย่างนั้น พูดอย่างนี้แหละพูดตามความจริงก็มันจริงไหมล่ะหนูมีแต่ยายไม่มีแม่เลิกเลิกพูดกันที เลิกพูดเลิกยุ่งกับเรื่องของหนูคุณกัสนะน่ะไม่มีใครเขาแย่งไปจากพี่จินหรอกอย่ากลัวเลย จินดาราชักฉุนคำพูดเผ็ดร้อนวิ่งขึ้นมาหยุดอยู่ที่ปลายลิ้นนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนเมื่อยังไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนี้จะตอกให้หายเก๋งทีเดียวพูดแบบนี้มันผ่านกันนี่หว่า แต่แล้วก็กลับใจอ่อนเลยเดินอ้อมไปนอนยังที่นอนของหล่อนอีกด้านหนึ่งจริกาสะบัดตัวหันหลังให้จินดาราจึงหันหลังให้บ้าง เมื่อคุณกลางเขาทำท่าไม่เดือดร้อนแล้วก็แล้วไปช่างเขาเถอะไม่ใช่ตัวตนอะไรของเราสักหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์จินดาราตื่นเจ็ดโมงกว่าสายนิดหน่อยเพราะเป็นวันฟรีจริกายังไม่ตื่นจินดาราเหลียวดูน้องสาวที่จริงเวลาหลับไม่มีพยศอะไรนี่ดูคุณกลางเขาน่ารักไม่น้อยทีเดียว ก่อนก่อนนี้จินดาราไม่เคยสนใจใยดีกับคู่แฝดของจามิกรเลย ไม่รักเท่าจามิกรที่เคยเล่นหัวคลุกคลีกันมาแต่ตอนนี้หล่อนรู้สึกว่าบางทีก็รักบางทีก็หมั่นไส้ชอบกล เข้าห้องน้ำเรียบร้อยออกมาดื่มน้ำส้มหนึ่งแก้วตามหลักบำรุงสุขภาพแล้วก็ตั้งกากระเบื้องทนไฟลงบนเตาแก๊สชงกาแฟหนึ่งถ้วยหยิบขนมปังเสียบในที่ปิ้งประเดี๋ยวเดียวมันก็กระโดดออกมามือหนึ่งถือขนมปังอีกมือถือถ้วยกาแฟนั่งลงที่โต๊ะกินข้าวชิดฝาผนังรูดม่านเหนือโต๊ะดันหน้าต่างกระจกออกไปนิดหน่อยลมเย็นเยือกผ่านเข้ามาทางช่องที่เพเยอแม้จะหนาวแต่ก็รู้สึกโล่ง คิดถึงบ้านจับใจคิดถึงพ่อแม่กับนายจา พ่อแม่โดยเฉพาะแม่คงเหงามากนายจาอยู่ปีสุดท้ายแล้วคงไม่ค่อยจะได้กลับบ้าน ปีหน้าเป็นหมออินเทิร์น คงจะยิ่งห่างบ้านมากขึ้นตอนนี้ริติดผู้หญิงแก่กว่าตั้งหลายปีซะด้วยแม่คงกลุ้ม แม่จ๋าจินเองก็เหงาสนุกบ้างเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นพอเพื่อนห่างพอตอนอยู่คนเดียวก็คิดถึงแม่คิดถึงพ่อกับนายจาอยากหวนกลับไปเป็นเด็กเล็กๆอยู่กับพ่อแม่อีกครั้งแสนจะสุขแสนจะสบาย ฮ่า นั่งเท้าคางมองออกไปนอกหน้าต่างถนนเล็กๆในวันหยุดช่างเงียบเชียบนิโกรขี้เมาคนหนึ่งคงจะยังไม่สางดีกำลังเดินสเปะสปะ ไปที่ถังขยะตรงข้ามถนนเปิดฝาออกก้มลงคุยเขี่ยง่วนไม่รู้หาอะไรพวกนิโกรในอเมริกาทำให้จินดาราอดนึกถึงกฎแห่งกรรมไม่ได้ชาวอเมริกันในอดีตทำกรรมเอาไว้โดยจับพวกนิโกรมาเป็นทาสในปัจจุบันพวกลูกหลานนิโกรกลายเป็นหนามยอกอกของอเมริกันกฎแห่งกรรมโดยแท้การกระทำใดๆย่อมเกิดผลสะท้อนจากการกระทำ ไม่เร็วก็ช้า แหมนั่งฝันนั่งคอยแต่เช้าเชียวนะพี่จิน น้องสาวตัวดีพอตอนเช้านี่น้ำตาเหือดแห้งหมดแล้วยืนสวมเสื้อคลุมสีชมพูผมยุ่งดูสวยน่ารักแต่พูดจาประชดประชันหน้าเขกหัว บางทีอยากรักให้มากๆก็เลยรักไม่ลง คอยสิคอยถามเรื่องราวว่ามันเป็นไปยังไงมายังไงกันถ้าทำอะไรชุ่ยๆจะได้จับหักคอซะเลย อย่าพูดเป็นเล่นนะพี่จินหนูบอกแล้วไงว่าอย่ายุ่งเรื่องของหนู จริกาพูดเสียงเครียดหัวคิ้วขมวดย่นยังไม่พอใจ หนูว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิทำไมถึงจะต้องมาคอยเอาเรื่องเอาราวด้วยก็ไม่รู้อย่าถามอย่าพูดอะไรกับคุณนะเกี่ยวกับหนูเป็นอันขาดถ้า จริกานิ่งไปนิดหนึ่ง ถ้าไม่ได้หึง พูดคำนี้อีกแล้วหึงบ้าหึงบออะไรกันแหมฉันจะพูดยังไงกับคุณกลางดีนะเออเออไม่ถามก็ไม่ถามไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งแล้วอย่ามาร้องไห้ผะอืดผะอืดอีกก็แล้วกัน น้องสาวยักไหล่ชั่วครู่เดียวทำหน้าตาเหมือนแก่วัยขึ้นไปอีกสักสิบปีกึ่งยโสกึ่งเชื่อมั่นตัวเองทำท่าเหมือนหญิงเจ้าเสน่ห์ในภาพยนตร์หรือละครกรีดกรายชงกาแฟใช้ช้อนคนช้าๆจินดารามองดูอย่างหมั่นไส้นิดๆขันหน่อยๆเมื่อจริกาตื่นนั้นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วธรรมดาวันอาทิตย์กัสนะมักจะมาหาหล่อนประมาณเก้าโมงเสมอ หากไม่มาก็ต้องโทรศัพท์ แม้เมื่อจินดาราอยู่ที่หอพักเขาก็ปฏิบัติดังนี้แทบจะเป็นประจำเพราะเขาทำงานด้วยเรียนด้วย เวลาพบกันจึงต้องเป็นเวลาว่างเช่นวันอาทิตย์ เพิ่งตอนที่คุณยายมาอยู่นี่แหละจึงได้พบกันที่อพาร์ตเมนต์นี่บ่อยครั้งหน่อยยิ่งเมื่อคุณยายมาอยู่ใหม่ๆ เขารับอาสาบริการคุณยายกับจริกาหลายอย่าง จึงต้องเที่ยวไปเที่ยวมาแทบทุกวัน สิบโมงแล้วกัสนะยังไม่มาแม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่มีจินดาราอดพะวงอยู่ในใจไม่ได้มันเรื่องอะไรกันหนอขืนอยู่เฉยๆอย่างนี้คงรำคาญตัวเองเป็นบ้าตายเลยเพราะตามปกติหล่อนไม่ใช่คนช่างคิดช่างเก็บ อยากบ่นอยากพูดอะไรกับคุณกลางเห็นทำหน้าเป็นสาวทรงเสน่ห์หยิ่งๆไม่แยแสกับหล่อนผู้เป็นพี่สาวขืนพูดคงทะเลาะกันเปล่าๆจินดาราเลยเข้าห้องน้ำสระผมแก้บ้าทั้งๆที่เพิ่งสระใหม่ๆเมื่อวานนี้เอง เสร็จแล้วโพกผ้าโผล่ออกมาก็เห็นคุณกลางนั่งตูมดูโทรทัศน์อยู่แต่งตัวชนิดที่หากคุณยายอยู่คงไม่กล้าแต่งกางเกงขาสั้นเว้าถึงโคนขาเสื้อหลวมคอปาดข้างหน้าติดคอข้างหลังลึกไปถึงเอวมีเส้นเส้นเดียวดึงรั้งเอาไว้กลางหลังจินดาราอุทานทักพลางหัวเราะ โอ้เหอคุณกลางเสื้อตัวนี้แจ๋วไปเลยนี่ถ้าคุณยายเล็กเห็นเข้าคงเป็นลมตากลับไปสามตลบชักแงกแงก บทที่หกสิบสี่ เสียงกดกริ่งหน้าประตูจริกากระวีกระวาดเดินไปเปิด ปิยรสนั่นเอง ให้คุณกลางผมพาเพื่อนมาเที่ยวสองคน จิงกับแพมเพิ่งบินมาจากวอชิงตันเมื่อวานนี้เองจะมาชวนไปเที่ยวเวนิสให้พี่จินไปเที่ยวเวนิสกันไหมครับ ประโยคท้ายเขาทักจินดาราซึ่งเพิ่งลุกขึ้นจากโต๊ะในครัวเดินออกมาจริกายังงงอยู่กับเวนิสก็ไอ้เวนิสนี่มันเมืองในอิตาลีแท้ๆแต่หล่อนไม่ทันมีโอกาสถามเพราะเพื่อนปิโยรสแห่กันเข้ามาเต็มห้องวลิตกับมดนั้นจริการู้จักแล้วยังมีหญิงอีกสองชายอีกหนึ่งปิโยรสแนะนำว่า นี่แนนอยู่ซานดิเอโกด้วยกัน แพมกับจิงเขาเรียนอยู่อินเดียนาแต่ไปเที่ยววอชิงตันเพิ่งบินมาถึงเมื่อวานนี้ ทั้งแพมและจิงอายุไม่แก่กว่าปิโยรสเท่าไรนักนับเป็นรุ่นเดียวกันได้สาวน้อยแพมไว้ผมยาวหยิกฟูในจิงผอมบางแต่หน้าตาดีท่าทางคล่องติดจะหญิงหญิงนิดๆด้วยกันทั้งคู่เพราะคนหนึ่งนั้นพ่อแม่มีเงินหนาอีกคนหนึ่งเป็นลูกหลานนายพลกำลังเฟื่องเงินคงหนาเหมือนกันจึงสามารถเรียนวิทยาลัยเอกชนราคาแพงลิบลิ่ว และบินไปเที่ยวรัฐโน้นรัฐนี้ได้บ่อยๆ ยิ้มแย้มทักทายกันแล้วปิโยรสก็ว่า วันนี้จะตะลุยบีชกันแพมเขาอยากไปเวนิสก่อนไอลิสมันอยากให้พี่จินไปด้วยมันขับรถมาอีกคันไปนะครับแบ่งกันนั่งคันละสี่คนพอดีสนุกเป็นบ้า ในตาจริกาวาววับขึ้นมาอย่างนึกสนุกจินดารามองดูวลิตหนุ่มร่างสูงโย่งอายุอ่อนกว่าหล่อนสักสองปีการเรียนอ่อนกว่ามากแต่ท่าทางจะจีบหล่อนข้ามรุ่นเห็นพ่อวลิตทำตาหวานจินดาราต้องกลั้นยิ้มเพราะหน้าตาของเขาออกจะตลกตลกอยู่เขาคอยเอาใจหล่อนตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรกเลยทีเดียวจริกาถามว่า เวนิสอะไรน่ะพี่จินหวังว่าคงไม่ใช่เวนิสอิตาลี ไม่ใช่หรอกเป็นหมู่บ้านชายหาดน่ะฝั่งทะเลตรงนั้นมันเซาะลึกเข้าไปเขาเลยสร้างตึกติดน้ำคล้ายๆเวนิสหาดที่นั่นเมื่อก่อนนี้เป็นที่ชุมนุมของพวกฮิปปี้ที่นั่นใครอยากแต่งตัวยังไงอยากทำอะไรบ้าๆบอๆไม่มีใครสนใจใครบ้าบอกันได้เต็มที่ จริการ้องว่าตายอยากไปคงสนุก งั้นก็ไปกันเลย แล้วบ่ายๆเลยไปกินปูที่รีดอนโดบีช โอเค จินดาราว่า ไปกันเถอะฉันขอตัวอ่านหนังสืออยู่บ้านดีกว่าเบื่อบีชตั้งแต่มาอยู่นี่เที่ยวบีชจนกระทั่งจะอ้วกออกมาเป็นทรายแล้ว แม้คุณจินไม่เห็นใจคนห่างทะเลห่างบีชมั่งเลย แพมทำเสียงจริกาว่าพี่จินเขาเห็นแก่ตัวอย่างนี้แหละอะไรที่ตัวเองเบื่อก็บังคับให้คนอื่นพลอยเบื่อไปด้วย ปิยรสทำหน้าล้อเลียนนิดหน่อย หรือพี่จินนัดใครไว้ฮะ วาจาสัพยอกของปิโยรสกระทบใจดำจริกาจนหน้าหล่อนเปลี่ยนไปเล็กน้อยพูดหัวเราะหัวเราะว่า เออจริงสินะงั้นก็อย่าไปเลยเดี๋ยวคุณนะเขาจะมาหาเก้อ คุณนะใครน่ะแพมถามมดตอบว่า กัสนะอัสดรไพศาลไงล่ะลูกชายคุณมหันต์ เหรอ แพมทำตาโตเล็กน้อยหล่อนเติบโตขึ้นในครอบครัวนักธุรกิจซึ่งเพิ่งจะเริ่มมีฐานะเป็นปึกแผ่นตลอดเวลาพวกญาติพี่น้องจำนวนมากของหล่อนมักจะสนทนากันถึงความมั่งคั่งร่ำรวยของคนโน้นคนนี้พี่ๆน้องๆของหล่อนส่วนมากได้แต่งงานกับผู้มีฐานะมั่งคั่งแทบทั้งนั้น เมื่อรู้ว่ามีชายหนุ่มนามสกุลอัสดรไพศาลอยู่ใน แอล เอ หล่อนจึงไม่อาจเก็บซ่อนความสนใจเอาไว้ได้หล่อนมองดูจินดาราถามตรงๆว่า แฟนคุณจินเหรอคะ ยังไม่ได้รับใบสมัครหรอกค่ะ จินดาราตอบทีเล่นทีจริงหัวเราะตามเคย แค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นที่จริงนายโยก็รู้จักหอพักคุณนะเข้านี่เลยแวะชวนเข้าไปด้วยกันสิ เออไม่เลวนะโจแผ่มสนับสนุนแผ่มเรียกปิโยรสว่าโจเหมือนคนอื่นๆนอกจากกลุ่มที่รู้จักเข้ามาจากเมืองไทยจินดารานั้นเรียกแบบเดียวกับจามิกร งั้นก็ไปกันเถอะ จาริกาเร่งน่าเสียดายที่คุณจินไม่ไปวลิตยังอ้อยอิงจินดาราโบกมือไล่พลางหัวเราะ ไปเถอะไปเถอะอย่ามัวเสียดายอยู่เลย หล่อนดึงจาริกาเอาไว้ที่หลังบอกน้องว่า รีบๆเที่ยวเสียเดี๋ยวคุณยายกลับมาจะไม่ได้เที่ยว ทำไมพี่จินไม่ไปด้วยคุณยายเขาให้พี่จินมาคุมหนูไม่ใช่เหรอ ขี้เกียจไปพี่ไม่ค่อยชอบสนุกกับพวกนี้เท่าไหร่นักไปเที่ยวบีชไปกันเยอะแยะไม่เป็นไรไม่ต้องคุมหรอก ไปเถอะขอให้สนุกมากๆและอย่ากลับมาร้องไห้อีกล่ะ จาริกาทำท่าจะถามอะไรบางอย่างแต่แล้วก็ไม่แม้จะสนุกกับการไปเที่ยวครั้งนี้แต่ใจก็ไม่วายกังวลห่วงว่าจินดาราจะนัดพบกับกัสนะ จินดาราถอนหายใจยาวเมื่อทุกคนออกไปแล้วหล่อนปิดประตูเรียบร้อยก็คว้าหนังสือได้เล่มหนึ่งลงนอนเหยียดยาวบนโซฟาอย่างสบายใจ บางครั้งความสุขของหล่อนก็คือการได้อยู่คนเดียว นอนอ่านหนังสือหรือฟังเพลงไม่สนใจไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้นความเหงาเกิดขึ้นในชั่วขณะเวลาเดียวใครจะบ้าเหงาอยู่ได้ตลอดเวลาอย่างเมื่อเช้ามืดนี่อยู่ๆหล่อนก็เหงาคิดถึงพ่อแม่คิดถึงจามิกรขึ้นมาอย่างจับใจ ทว่าเวลานี้อยู่คนเดียวแท้ๆกลับไม่ยักเหงา อ่านไปอ่านมาหนังสือหลุดจากมือเคลิ้มกำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์กริ้งทำให้สะดุ้งตายโหงคุณยายโทรมาเสียก็ไม่รู้ทำไงดีวะถ้าคุณยายเกิดถามถึงคุณกลาง หยุดคิดนิดหน่อยยังไม่ยอมรับสายต้องบอกว่าคุณกลางเข้าห้องน้ำแต่คุณยายเขาคงคอยได้จ้างเขาก็ไม่เสียดายเงินค่าโทรศัพท์ เฮ้อช่างเถอะ ยกกระบอกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูพอได้ยินเสียงจากทางด้านโน้นก็ถอนหายใจโล่งอุทานว่า โธ่เอ้ยนึกว่าคุณยาย กัสนะนั่นเองฟังเสียงเขาทางโทรศัพท์บ่อยจนจำได้แม่น คุณจิน เรียกทำไมจะว่ายังไงก็ว่ามา บอกให้มาแต่เช้าทำไมถึงหายไปล่ะคุณนะ คุณกลางอยู่แถบนั้นหรือเปล่า ไม่อยู่ทำไมมีอะไรกับคุณกลางกันแน่นะชักจะยังไงยังไงชอบกล คนโน้นก็ทำเป็นปริศนาคนนี้ก็ทำเป็นปริศนาฉันไม่ใช่นักแก้ปริศนานะจะบอกให้ ผมอยากพบคุณคุณจินแต่ไม่อยากไปหาที่นั่นออกมาพบกับผมหน่อยได้ไหมแค่ร้านแฮมเบอร์เกอร์หัวมุมถนนก็ได้ ที่หัวมุมมีร้านขายแฮมเบอร์เกอร์กับเครื่องดื่มต่างๆมีที่นั่งสี่ห้าโต๊ะและเคาน์เตอร์ซึ่งเด็กวัยรุ่นชอบไปนั่งกินยืนกินจินดาราว่าเรื่องอะไรจะต้องออกไปด้วยอยากพบก็มาหาสิก่อนก่อนนี้ทำไมมาได้ ก็เพราะมันมีเรื่องบางอย่างนะสิครับผมไม่อยากพบคุณให้คุณกลางเห็น งั้นก็มาเลยคุณกลางเขาไม่อยู่หรอกเขาออกไปเที่ยวกับนายโยพรรคพวกเขามาจากอินเดียนาเลยชวนกันไปบีช งั้นเหรอครับ งั้นผมจะเข้าไปหาคุณจินเดี๋ยวนี้เลย จิตว่างของจินดาราเริ่มต้นไม่ว่างไม่รู้กัสนะมีเรื่องอะไรกับจาริกาถึงได้หลับลับล่อล่อกันนักชักจะไม่สบายใจแกมหงุดหงิดขึ้นมาเหมือนกันขออย่าให้เป็นเรื่องจริงอย่างที่หล่อนเดาๆเอาไว้เลย กัสนะมาถึงภายในสิบห้านาทีเท่านั้นเองเขาบอกหล่อนว่า ผมโทรแถวๆนี้เองทีแรกคิดว่าคุณกลางอยู่ก็เลยชวนคุณจินออกไปข้างนอก มีอะไรกัน จินดาราถามสั้นๆจ้องมองดูเขาเขม็ง บอกมาเลยคุณนะแล้วก็อย่างตรงไปตรงมาด้วยฉันไม่ชอบคนโยกโยอีกอย่างอึดอัดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนคุณกลางเขานอนร้องไห้ถามก็ไม่บอกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กัสนะทำท่าลังเลนิดหน่อยปรารภว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มต้นยังไงดีมัน เขาถอนหายใจยาวมองสบตาจินดาราที่จ้องเขาเขม็งตลอดเวลาแล้วก็หลบสายตาหล่อนเบนไปมองดูรูปภาพบนฝาผนังจินดาราชักจะฉุนขึ้นมา เริ่มยังไงก็เริ่มมีอะไรนักหนาถึงขนาดเริ่มต้นไม่ถูกคุณไปทำอะไรให้คุณกลางเขาโกรธนักหนาหรือไงไม่งั้นคุณกลางเขาคงไม่นอนร้องไห้หรอก ใจเรื่อยๆเฉยๆของจินดาราเริ่มอุ่นขึ้นทีละนิดจนเกือบจะเข้าขีดร้อนแล้วใจนั้นก็หายนิดๆด้วยเมื่อกล่าวต่อไปด้วยเสียงแข็งๆไม่ต้องกลัวหรอกคุณนะมีเรื่องอะไรก็บอกมาเถอะคุณกลางเขาเป็นน้องฉันไม่ว่าเรื่องอะไรฉันว่าฉันช่วยได้ทั้งนั้นถึงคุณยายก็เถอะ ฉันว่าเดี๋ยวนี้ฉันพูดให้คุณยายเข้าใจได้แทบทุกอย่าง ผมไม่ได้ทำอะไรคุณกลาง เฮ้อ นี่เขาจะพูดยังไงดีนะจาริกาเป็นน้องสาวของจินดาราถ้าเขาเล่าให้จินดาราฟังตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะกลายเป็นการเอาน้องมาประจานให้พี่ฟังข้อสำคัญเขาเป็นผู้ชาย อดกระดากไม่ได้ที่จะเล่าเหมือนกล่าวหาผู้หญิงว่ามาตอแย่กับเขาก่อนทำราวว่าตัวเขานั้นวิเศษเหลือเกินโดยเฉพาะจินดาราเขาเดาใจหล่อนไม่ถูกจริงๆถ้าหล่อนไม่เชื่อเขาความสัมพันธ์ระหว่างหล่อนกับเขาคงถูกตัดขาด หากมันเป็นเช่นนั้นแล้วกัสนะคงแทบทนไม่ได้หล่อนเป็นเพื่อนผู้หญิงคนแรกที่ฝังอยู่ในความรู้สึกของเขาจนกลายเป็นความรักความผูกพันอย่างลึกซึ้ง